สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็น รถ mini 4 wheel drive นะครับเป็น อะไหล่นะจากเชียงกงมานะครับเหมามา ก็ มีที่แน่ๆมีใหม่ห่อหนึ่งนะครับ มันเป็นอะไรวะเนี่ยเดนกันเลเซอร์อีโวนะครับตัวนี้น่าจะเป็น part แต่งนะครับ แต่ไม่รู้มันเกี่ยวอะไร ให้มันติด roller ที่ตัวรถได้มั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ part ใหม่นะ โอเคไปหนึ่งชิ้น ต่อไปเดี๋ยวเราไปกันแบบไวๆเลยนะวันนี้เพราะของมันเต็มกล่องเลย อันนี้เป็น body นะครับ Broken G ตัว Black Special นะครับงาน แท้ไหมวะเนี่ย งานแท้นะครับทามิยานะ แล้วก็ไม่มีเท่าที่ดูไม่มีรอยแตกนะตูดก็ยังอยู่ นี่ติดสปอยเลอร์มาด้วยนะครับ ไป อันนี้อะไร นี่แปลกดีอ่ะอันนี้อ๋อเขาทำสีมา ใช่หรอวะอ๋อใช่ทำสีมา อันนี้เป็น ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นแมกนัมนะ คือถ้าเป็นโซนิกปีกน่าจะเชิดกว่านี้ถ้าเป็น Black Saber มันน่าจะ ปีกขยับได้มั้ง แต่นี่คือทำสีมานะครับเป็น ทามิยานะครับ โคชิตะโชกะคุเคน แต่เป็นทามิยาแหละ1994นะครับ แต่ไม่เดิมมันน่าจะเป็นสีขาวแหละเพราะเขาดูนี่เหมือนทำสีมานะประมาณนี้นะครับ ไปอะไรอีกอันนี้น่าจะ ทามิยาไหม เป็นทามิยาเหมือนกันนะครับ โอ้เมื่อกี้ลืมดูตูดเลย ตูดยังอยู่นะ หน้าก็ยังอยู่นะครับ อันนี้เป็น ทามิยานะครับเป็น แมกนัมที่เป็น VFX Fighter Magnum นะครับ เกือบดีนะมีปีกตรงนี้หักไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ ทำสีมาเหมือนกันสีแดงเลย อันนี้เป็น เป็นไซโคนแมกนัม TRF นะครับ แต่เหมือนจะปาด body เพิ่มใส่ตะข่าย ทำสีมา มีหักด้วยนะ มีหักตรงนี้นะครับตรงนี้ดีกว่าเนี่ยหัก นะ แล้วก็ทำสีมานะครับ ไม่รู้ว่าทำสีแบบนี้ มันสวยยังไงนะทำสีแบบแปลกๆอ่ะไม่รู้ว่าพ่นหรืออะไรหรือยังไง ไม่สวย <laughs> ไม่รู้สิแปลกๆ เละอ่ะ อู้ตะข่ายหลุดอีกคือบอกว่าเละเลยอ่ะ อ๋อตูดแต่ตูดยังอยู่นะ แล้วหน้าก็ยังอยู่นะครับเป็นทามิยาไหมทามิยาเหมือนกันนะครับโอ้ตรงนี้ก็แตกนะ ตรงนี้ นะมีชำรุด ปีกด้วยไหมเนี่ย ปีกไม่เป็นนะเหมือนจะชำรุด2จุดนะครับแล้วก็สีค่อนข้างเละ อ่ะเราก็ไปกันต่อ คันนี้เป็น ทามิยาเหมือนกันนะครับ คือตัวต้องบอกว่าพวกนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นงานแท้งานเทียมนะก็จะดูว่ามันใช่ทามิยาหรือเปล่าอันนี้เป็นงานแท้นะครับแต่ว่าจมูกข้างหน้ามันหักไปนะครับอันนี้ตูดยังอยู่แต่จมูกหน้าหักชิ้นส่วนไม่ครบเป็น Shining Scorpion นะครับ อันนี้โอ้ยงี้ไม่ดูไม่รู้เลยอะว่าแท้เทียม เพราะว่า สกรีนมันหายอะเดี๋ยวนะมีสกรีนไหมเนี่ยไม่เห็นมีสกรีนนะ สกรีนไม่มี แท้เทียมไม่รู้ครับ เป็นสปิน next หน้าหลังยังอยู่นะแต่แท้เทียมไม่รู้ไม่เห็นสกรีน ไม่เห็นสกรีนนะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ Proto Saber JB นะครับ หลังพังหน้าไม่มีตัดเจาะ body มาทำสีมาด้วย ชิ้นส่วนไม่ครบ อันนี้ แท้เทียมก็ไม่รู้เหมือนกัน จมูกหน้ายังอยู่หลังยังอยู่ แต่แท้เทียมไม่รู้ ตีเทียมดีกว่าครับคือมันไม่มีสกรีนมันน่าจะเทียม แมนเทเรโอ้นี่แท้นะแต่ว่าตัดมาเละเลยหักด้วย หัก หน้าหลังยังดีนะแต่มันตัดมานะ แล้วก็หักด้วย บีดแมกนัมบีดแมกนัมงานทามิยาครับ body ชิ้นส่วนครบนะ แต่ว่ามีหักตรงฝั่งโช้คนะครับ ด้าน ขวาของตัวรถนะแต่ว่า เฮ้ยมันตัดหรือมันหักไม่รู้อะ แต่มันหายไปอะมันหักไปแล้วกัน แล้วก็สี ดูเหลืองแปลกๆแบบอะไรสติ๊กเกอร์อะไรมาเนี่ย ขาด roller ด้วย ใช่ แต่ก็ดูยังโอเคยังดูโอเคดีอยู่ ถัดมาเป็น Vanguard Sonic นะครับ งานแท้ไหม งานแท้ไหมงานแท้นะครับ แต่ว่าตัดมาเจาะมานะครับหักด้วย ทำสีมาด้วยตูดก็ไม่มี ไป โปโตเซเบอร์ JB นะครับ อันนี้ผมว่างานเทียมนะ แตกด้วย ตัดมาด้วย นี่น่าจะงานเทียม นี่ เอ้ยนี่งานแท้อะ ทามิยานะครับแท้ เป็น Shadow Breaker ชิ้นส่วนครบเลยนะ ตูดไม่หักนะครับอันนี้ดี บอดี้จาก ทามิยานะครับตัวนี้ เป็น Astro Boomerang แต่ว่าแปะสติกเกอร์แต่งหรือเปล่าหรือมั่วมาไม่รู้ชิ้นส่วนเหมือนจะครบนะ อ๋อจริงๆมันต้องมีจมูกตรงนี้อีกอันนึง เดี๋ยวคงอยู่ในกองนี้เอ้ยนี่ ครบว่ะ ใช่มันอยู่อย่างนี้เฮ้ยครบเลยอ่ะ เฮ้ยมันของมันปะวะ ของมันแหละถูกแล้วโอเคครบนะ เฮ้ย body เป็น body ใสนะ body ตัว body นิ่มอะนะ โอ้ยมันทับมาฉีกนิดหน่อย แล้วก็เบี้ยวด้วยนะครับ เยินอะต้องบอกว่าเยิน แท้เทียมก็ไม่รู้อีกเพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีสกรีนนะครับ เอ้ยชิ้นหน้าของ Shining Scorpion ก็จะอยู่อย่างนี้ แต่ก็ขาดชิ้นบนอยู่ดีนะครับHurricane Sonic งาน แท้ครับตูดหลังดี หน้าก็ยังอยู่ ชิ้นส่วนดูเหมือนว่าจะครบนะ ครบแหละ แต่ว่าทำสีมา ข้างหลังไม่รู้ว่าทากาวหรือเปล่า แต่ว่าเขาทำสีมานะ คือทำสีมาเหมือนจะดีนะแต่มาทาสีตรงนี้แปลกๆอ่ะ ถ้าสีม่วงทั้งอันมาเลยจริงๆก็สวยอยู่นะ อันนี้ปีก ไว้ในนี้ไปก่อน อันนี้ Proto Saber Evolution นะครับ งาน น่าจะงานเทียมนะ น่าจะงานเทียม มั้งนะ แต่ว่าตัวถังมันตัวบอดี้มันบิด มีแตกด้วยครับก็ตีชำรุดไป โอ้มีเป็นคันเลยอะ Big Bang Ghost Super One ไอ้นี่อะไรอะ อ๋อเผา Hard Sharp นะครับก็เป็นอะไหล่ใหม่นะ มีอีกไหมเนี่ย อ๋อ Broken G ตูดยังอยู่นะครับเทมิยาแท้ซะด้วย แต่ว่าชิ้นส่วนมันไม่ครบนะ โอ้ยอะไรเนี่ย เป็น Hurricane Sonic แต่ เจาะรูมาทำสีมา เฮ้ยของดีมั้ง น่าจะ แท้นะ ยางโฟมนี่เนี่ยเป็นเลสตันนะครับเมื่อก่อนนี้จะมีอยู่ประมาณ 4-5 สีอ่ะมีส้มมีเหลืองเขียวฟ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะมี4สีอ่ะ ที่เป็นเลสตันนะ ไม่รวมยางเทานะครับไม่รวมยางดำนะยางเทากับยางดำไม่ใช่เลสตันนะ โครงซูเปอร์วันนะครับมีแตก มา กันชนท้ายก็หั่นมา มอเตอร์อะไรไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นคันเลยนะอ่ะผมแยกไว้กับเมื่อกี้นี่ Big Bang Ghost นะเป็นคันเลย ใส่มอเตอร์อะไรอะดำแดงเหรอน่าจะดำแดงมั้ง มองผ่านๆน่าจะใช่นะแต่แท้ไม่แท้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยรื้อก็กันอ่ะ คันโอ้ย Black Stalker นะครับ ชิ้นส่วนไม่ครบนะมันจะมียึดตรงนี้อีก2จุด แต่ว่าตูดยังคมอยู่นะตูดดีหน้าดีนะครับหน้าชิ้นส่วนยังอยู่ แปะสติกเกอร์แบบ อะไรมาเนี่ย แปะสติกเกอร์ตาสตาโต้นะแต่จริงๆมันคือ Black Stalker นะครับ ยังดียังดีใช้ได้ อันนี้อะไรครับเนี่ย สติกเกอร์ม้วนๆอันนี้ สติกเกอร์ ของรถบังคับอะรุ่นไหนวะเนี่ย ไม่รู้เอาปล่อยผ่านไปก่อน อะไรเนี่ยไม่รู้เอาปล่อยผ่านไปก่อน จำแนกไม่ได้หรือแยกไปเลยนะครับ สติกเกอร์เหมือนกัน ชิ้นส่วนของโปโต เมื่อกี้เหมือนมีโปโตอยู่ในกอง ไปไหนแล้ว แยกไว้ นี่อะไรนะ อ๋อปีกหลังของไอ อะไรวะ แมนตาเล นี่ ปีกแมนตาเลนะครบ แต่ว่าข้างหน้าเขาตัดไปหมดแล้ว ที่เหลือเป็นโครงเป็น part ละมั้งเนี่ย อันนี้อะไรวะ อ๋อของ body ใสแมกนัมอ่ะ แยกไป เป็น ทามิยา Liberty Emperor แต่โครงเบี้ยวนะครับเบี้ยววะ ใช่โครงเบี้ยว โครงเบี้ยวไปแล้วเสียดายเลย ซุปเปอร์วันนะครับ part หลังรู้สึกว่าจะเป็น double อลูมิเนียมนะครับ แท้นะตัวนี้ ยังไงดี อ่ะอย่างนี้แล้วกัน อันนี้อะไรวะ อันนี้งานแท้ครับทามิยาเป็น TZ นะครับ โครง TZ เดี๋ยวนะเล็งอยู่ว่าติดเบี้ยวไหม ไม่แน่ใจว่าเบี้ยวเปล่า เหมือนจะเบี้ยวนะ เหมือนจะเบี้ยว เบี้ยวแหละ เท่าที่ดูเบี้ยวแน่ๆเบี้ยว เสียดาย โครงมันเบี้ยวมา งานแท้นะครับ ไปต่อ TZ เหมือนกันนะครับงาน แท้ไหมวะ งานแท้ครับ คันนี้อันนี้มันโครงดูดีว่ะ นี่โครงดูโอเค เหมือนจะไม่เบี้ยวนะ เหมือนจะไม่เบี้ยว อ่ะแยกไปก่อน โอ้ยเบี้ยวอย่างแรง โครง X นะครับ ตัวธรรมดาเฟือง 3.5 โอ้แต่เบี้ยวแบบเบี้ยวหนักเลยอะ ซูเปอร์วัน งานแท้ไหมเนี่ย งานแท้ครับ แต่ว่าแตกนะอันนี้ แตกตรงนี้ ซูเปอร์วัน งานแท้เปล่าวะ งานแท้ไหมต้องดูตรงนี้ ดูห้องเครื่อง งานแท้ครับ ให้มอเตอร์ขาวมา มันติด FRP มาด้วยว่ะ อันนี้ไม่เบี้ยวนะ อันนี้ดีอ่ะ อันนี้ดี อันนี้ดี FM Super FM นะครับ มีแปะติ๊กเกอร์มาที่ FRP นะ แล้วก็เกียร์ข้างหลังใสนะ น่าจะเป็นของตัว Broken G ที่เป็น Black Special อ่ะ โครงดีอยู่วะ เหมือนจะยังดีอยู่นะครับ ทั้งตัวเลยนะ TZ อันนี้เบี้ยว อันนี้เบี้ยว อุ้ย บิดทีมีกรอบเลยเนี่ย มีแปะ อันนี้เบี้ยว ไท5ทามิยาด้วยแฮะ ไท5คงไม่เบี้ยวมั้ง ไม่เบี้ยวครับ คือไท5จัดว่าเป็นโครงที่ค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็เบี้ยวยาก แต่ว่าน้ำหนักมันเยอะ เฮ้ย บอดี้โบเคนจีเมื่อกี้ไปไหนวะ เฮ้ย เราหาครบแล้วครับทุกคน ครบชิ้นส่วนนะจ๊ะ โบเคนจีสวยเลยนะ ชิ้นหน้าขนาดเนี่ยแตก เทา ซุปเปอร์วัน แท้ครับ ไม่เบี้ยวนะครับตูดดีแต่หน้าล้าว เฮ้ยซีโร่ว่ะ ซีโร่นี่ แท้ครับ งานแท้ครับ ซีโร่งานแท้ เบี้ยวว่ะไม่แน่ใจ ไม่น่าจะเบี้ยวนะ TZ แท้เอ้ยนี่งานแท้ทั้งกล่องเลยไหมเนี่ย น่าจะแท้หมดเลย ติดของแต่งมานิดหน่อย โอ้แต่มันเบี้ยวเยอะเลย โอเคประมาณนี้ครับ ที่เหลือนี่ ล้อ part แต่ง มีทั้ง ไอ้นี่มันแท้เหรอนี่น่าจะเทียมนะ อันนี้แท้ อ๋อมีสองโครง โอ้โหงาน ดี ลูกตูดหักปะเนี่ยไม่หัก ก็ นี่ตัดแต่งมาแล้ว อันนี้ไมครอนลายเทป เฮ้ย ล้อแต่ง ครบเลยไหมเนี่ย โอ้ยกี่ชุดวะเนี่ยเพียบเลยอ่ะ น่าจะได้อย่างน้อยก็ 2-3 ชุดอ่ะ ห้องเกียร์ ของ ตัวไหนวะ แต่มันหักอ่ะ มันหัก ล้อเฟือง เฮ้ยเราเฟืองใส่จะไม่ครบว่ะ ไม่ชิ้นหน้าโอ้ยสปินแน็คครบนี่ว่ะเดี๋ยวนะ แต่ว่า ตรงซุ้มล้อเขาปาดไปนะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้นะแต่ซุ้มล้อตรงนี้มันปาดไปมันยึดตัดตรงส่วนของจุดยึดไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยเทียมหรือแท้เพราะมันไม่มีสกรีน จริงๆไม่มีสกรีนน่าจะตีเทียมนะ FRP แบบนี้แม่งมีเยอะมากเลย น่าจะมีมัน 5-6 อันได้ละมั้ง แล้วก็ ล้อยาง เพียบเลย โทษทีครับ ตั้งเวลาไว้ สายวินเทจน่าจะชอบอ่ะโอ้มีหลงมาอีกค่ะมีอันหนึ่ง อันนี้ก็แท้นะ เบี้ยวไหมอ่ะ เบี้ยวไหมเนี่ย เหมือนจะเบี้ยวหรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่เบี้ยวหรือเบี้ยววะ ดูไม่ออกเลย เล็ง เหมือนจะไม่เบี้ยวนะ ยางโฟมเลสตันสีฟ้า เฮ้ยครบว่ะชุดหนึ่ง เฮ้ยยางโฟมเลสตันสีฟ้าว่ะครบเซตเลย1ชุด นะครับแล้วก็เมื่อกี้มีติดที่รถนะเป็นสีเหลืองนะครับ แกนล้อเพลาล้อกันชนท้ายที่เป็นมีเนียม ไม้ติม ไอตัวเนี้ย น่าจะเทียมนะ ชิ้นนี้น่าจะเทียม ชิ้นนี้น่าจะเทียม ทามิยาผมไม่เคยเห็น2ชิ้นนี้นะที่แท้ ไม่น่าจะแท้นะน่าจะเทียม ห้องเกียร์ซูเปอร์วันที่เป็นใส ชน หางหลัง เฮ้ยหางหลังนี้งานแท้ว่ะ งานแท้นะครับ น่าจะมีอยู่ 4-5 อันมั้ง แต่ไม่รู้ว่าชำรุดกี่อันพังกี่อันหลงเหลือกี่อัน เดี๋ยวคงต้องมาไล่ดูกันอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้แหละของมีประมาณนี้แหละ มีครีมตัดด้วยวะ เฮ้ยส่วนหัวของ คัน Shining Scorpion เฮ้ยครบเลยอ่ะ เสียดายว่าตรงนี้มันแตกไปหน่อยนะ ถ้าไม่แตกนี่มันสมบูรณ์เลยอ่ะเสียดาย ขาดไปนิดเดียวเอง ส่วนหน้าเนี่ย โอเคละน่าจะ ของปากหอมคอครับประมาณนี้นะครับ กับซากกล่องคันนี้ ก็ เผื่อใครสนใจไงก็ทักมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวแบ่งไป มีอะไรอีกไหมเนี่ย โอเคน่าจะหมดแล้วแหละน่าจะมีแค่นี้แหละ นี่มอเตอร์อะไรเนี่ย อ๋อ Jet Dash มอเตอร์ ทามิยามันให้ใช้ Jet Dash ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ นี่มอเตอร์อะไร อันนี้ก็ Jet Dash มอเตอร์เหมือนกันนะครับ งานแท้หรือเปล่างานแท้ครับ เห็นสกรีนป่ะจอห์นสันเนี่ย ประมาณนี้ ครับ เอาไว้เดี๋ยว ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเซ็ตชุดมาแล้วเนี่ยอาจจะได้ดูคลิปที่2นะครับ เซตคลิปนี้คือให้มาดูคร่าวๆก่อนว่า เนี่ยได้มาแล้วมันอยู่ประมาณนี้ นะ เท่ากับว่าแถวล่าง body แถวล่างก็คือครบนะครับแถวบนมันชำรุดนะแถวล่างเนี่ยครบอยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้นะครับ ก็เท่ากับว่าเหลือ body ที่มันใช้งานได้จริงๆประมาณ4 5 6อ๋อตอนนี้ปีกแตกลืมไป อันนี้อยู่นี่5 8ตัวโดยประมาณมี8ตัวที่เป็น body ที่ใช้ได้แล้วก็มีเต็มคันอยู่2คันแต่ว่าวิ่งได้ไหมไม่รู้ แล้วก็มีซากตัวถังรถ ติดของแต่งนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ล้อ part อะไรนิดหน่อย เอาไว้เดี๋ยว อัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวขอ clean ก่อนเพราะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไป เดี๋ยว clean เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูอีกทีนึง โอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณกับการรับชมติดตามนะครับเอาไว้เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวจะอัพให้ดูนะจะสายแบบจริงๆอยากเอากันดั้มมาให้ดูนะแต่ยังไม่มีเวลาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ สาย RC ก็รอหน่อยนะครับเดี๋ยวยังไม่เสร็จดีมีอย่างอื่นอีกเพียบ ปีนี้ก็น่าจะลงคลิปกันรัวๆอย่างน้อยๆก็ มีแน่ๆทุกเดือน โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับยังไงอย่างเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ หรือใครอยากให้ไปดูงาน hobby ตัวไหน ของยุค 90 นะ พิมพ์บอกมาด้วยเดี๋ยวลองไปหาให้ โอเคขอบคุณนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ